สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ผมช่างแสงนะครับ วันนี้ผมสิพาพี่น้องมา ซ่อมโคมไฟ ไล่ยุงครับผม
Wow.
ซึ่งผมก็เคยเฮ็ดคลิปไว้นะครับ ยังมีค่าอย่าเพิ่งทิ้งนะครับผม ซื้อคลิปนะครับผม แบตเตอรี่ของผมดัดแปลง จากอันเก่ามันจะเป็นแบบนี้นะครับผมมี3ก้อนนะครับผม ตอนนี้ผมก็ เฮ็ดเป็น4ก้อนนะครับผม ซึ่งผมเคยเฮ็ดคลิปไว้นะครับผมก็มีคนเอามาซ่อมอีหลีนะครับผม แท้ที่จริงแล้ว โคมไฟชุดนี้ก็บ่กี่บาทครับผม250 บาทครับผม มันซ่อมแล้วมันครับบ่คุ้มค่าแรงหรอกครับ <laughs> แต่ว่าก็เฮ็ดให้เพิ่นใช้นะครับผมให้พี่ให้น้องใช้
Wow.
นี่อุปกรณ์ที่เตรียมก็ เพิ่มจาก แบตลูกเก่านะครับผมซึ่งมันบ่ทันได้ชาร์จไฟนะครับผมมันหา <laughs> แนวชาร์จแบบนี้บ่ทันได้นะครับผม ก็เลยเอา แบตใหม่นะครับผม ซึ่งเราก็ได้ชาร์จไฟเต็มเบิดทุกลูกนะครับผม แรงดันไฟอยู่ที่ 4.25 โวลต์ครับผม นี่ผมก็ได้เตรียม อัน สายไฟนะครับผมแต้มหัวตะกั่วไว้แล้วไว้ถ้ามาใส่หม่องนี้ครับผม ไว้ถ้ามาต่อ ตรงนี้ครับผม ตรงนี้ก็เตรียม ตะกั่วไว้เรียบร้อยนะครับผม สาเหตุที่ใส่เป็น4ก้อนนะครับผมก็สิได้แรงดันเพิ่มขึ้นนะครับผม เราสิต่อแบบขนานนะครับผม บ่ได้เฮ็ดเป็นแบบอนุกรมนะครับผม ต่อแบบ ขนานแบบเก่าเพิ่นนะครับผม ลบใส่ลบทั้ง4อันนะครับผม4ก้อนเลยครับผม ด้านนี้เป็นขั้วบวกนะครับผมผมก็ได้แต้มตะกั่วไว้นะครับผมเพื่อบ่ให้วิดีโอมันยาวจนเกินไปนะครับผม นี่ผมตอนผมแกะก็บ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับผม สายแดงนี่ก็เอาไปต่อเข้าขั้วบวกครับผม สายดำก็เอาไปเข้ากับขั้วลบเนาะครับผม ง่ายๆครับผม เราก็สิเฮ็ดแบบเพิ่นเนาะครับผมเราบ่มีเครื่องย่ำเนาะครับผมบ่มีที่ย่ำคือเพิ่นเราก็ต้อง ใส่ตะกั่วบัดกรีเอานะครับผม เดี๋ยวผมไป ทำการบัดกรีครับผม เดี๋ยวผมสิเริ่มบัดกรีนะครับผมเริ่มจากขั้วบวกก่อนนะครับผมแต้มเข้าไปเลยครับจวดๆเนี่ย ฮ้อนครับผม <laughs> ครับหลังจากที่เฮาได้ บัดกรี <laughs> ขั้วแบตเตอรี่เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเป็นแบบขนานนะครับผม อันนี้ด้านนี้ขั้วบวกครับผม ด้านนี้ขั้วลบครับผม มาลองวัด ค่าเบิ่งครับผมว่ามันได้จักโวลต์จักโอห์มเนาะครับผม ปรับโอห์มไปที่DC โวลต์นะครับผมอันที่2นะครับผม สำหรับโอห์มของผมนะครับผม อันที่2โอห์มอันอื่นบ่รู้ครับผม อันที่2 ขั้วบวกใส่บวกขั้วลบใส่ลบครับผมใส่ผิดก็บ่เป็นหยังครับผม มันก็สิขึ้นบอกว่า ลบแค่นั้นเองครับผมบ่ระเบิดครับผม เบิ่งครับผม อยากมืดจักหน่อยครับผมย้อนแสงนะครับผม ได้ 4.027 ครับผม4โวลต์ครับผม4โวลต์ครับผม กลัวน้อยๆกลัวมาเป็น027นะครับผม โบถึงกับ 4.1 นะครับผม ครับหลังจากที่บัดกรีเรียบร้อยนะครับผม บัดกรีขัวเขาเป็นที่เรียบร้อย ที่ทำการ แต้มหัวนะครับผม แต้มหัวบวกใส่บวกครับผมสีแดง สีแดง ใส่ตรงนี้ครับผมสีแดงด้านขั้วบวกมันสิมีสีเขียวครับเฮ็ดทำนี้ไว้ครับผม เป็นตำหนิในตัวเลยครับผม เป็นหยังนะครับผมสายหนพอ สีใส่หมองได้ดีครับผม เอาหมองมันสีโกโก้เนี่ยครับผม ตรงนี้ก็แล้วกันครับผม เนาะ แต้มซะเลยครับ เรียบร้อย ว่าอยู่ครับผม ขอน้ำยานิดนึงครับ แน่นหนาถาวรครับบัด ของแท้ครับผม อยากได้หลายก็มู่ครับผม อยากได้หลายก้อนก็มู่ก็เลยใส่หลายก้อน นี่เอาตรงไหนดีเอ่ยตรงนี้ก็แล้วกันครับผม นี่เนาะ ไฟหุงมาบเลยครับผม เตรียมเข่าไฟกระมุงมาบเลยครับผม บ่อยู่ครับผม ซื้อก็หลายบาทเพิ่นว่าเอามาให้สร้างแต้มให้กะติ ค่าแรงก็บ่ถึงร้อยครับ <laughs> ค่าแบตเตอรี่ก็ บ่กี่ตังครับผม ก็ติดยากแต่ครับ แน่นหนาถาวรนะครับผม โยกบ่ขาด มันมีสวิตช์อยู่ด้านบนนี่ครับผมลองปิดลองเบิ่งเนาะ
ไปสวนดูดูบ่เบิ่งเฮ็ดเที่ยอีเลาะอีเลาะของ
บ่ทันได้ดับเที่ย ดับแล้วครับผม เดี๋ยวจัดการประกอบเขาครับ ประกอบเขาเอาถ่านเขาก่อนเอาลายกลมๆแหลมๆ เสียบลง เสียบลงล่างแล้วก็ นี่เป็นแบบนี้ครับผม เสียบลงล่างเอานี่ความลงไป แบบนี้ครับผม เอาหัวน็อตออกก่อนครับผมนี่หัวน็อต ง่ายๆง่ายๆง่ายสุดเลยครับผม มันยากแน่ตั้งแต่บัดกีไอ้นั่นแหละครับผม บัดกีอัน นั้นไฟไหมครับผมขั้วไฟเข้าหากัน แนวอื่นบ่ได้ยากเลยครับ ขันหัวน็อตเข้าไปเลยครับผม วันนี้พี่น้องมาเล่นครับผมเสียงดังเล็กน้อยนะครับ พี่น้องมีหน้ามากครับผม
นั่นละยังว่าเอาถังมาล้างเราใส่ข้าวสาร กินน้ำมันหลาย
หัวน็อตมีแค่2ตัวครับผมเบิดนี่ ง่ายๆครับผม ไปเลย หมุนครับผมนะอยู่เรียบร้อยครับผม ทดลองเทสครับผม เปิดครับผม เปิดตึ๊บ น่าเห็นบ่ครับผม โอเคครับ ตัวนี้เราก็เอา ซิลิโคนยาจักหน่อยครับผมแต้ม2จุด3จุดก็ได้ครับ เดี๋ยวผมเอากาวมาใส่ครับผมมีกาวอยู่กาวก็ได้ครับผม นี่ครับผมใส่กาวอันนี้ครับผม ที่แรกว่าที่ใส่2จุดมันห่างกันพอด นี่พอแล้วครับผม เสียบเข้าไปเลยครับผม กึบกับ บ่ได้หมุนยากหรอกครับผมเพราะว่ามัน ที่จริงมันก็มีเกลียวเด้ครับผมแต่ว่าเราบ่ต้องหมุนหรอกครับผม เปิดไฟครับ ได้การ ครับผมสำหรับคลิป ซ่อมไฟโซล่าเซลล์นะครับผม ชุดโซล่าเซลล์นะครับผม อย่าฟ้าวถิ่มนะครับผม ยังมีค่าเนาะครับผม แบตเตอรี่นี่ก็ยังมีค่าครับผมเราก็ต้องหาแนวมาชาร์จให้มันนะครับผม ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องของเราด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ